สร้างสรรค์รายการโดย อุ่นใจปลอดภัยทุกที่ด้วยกล้องคอมเทลแซท พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยรายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมนะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะวันสบายๆที่นิกจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักช่องทีวีดาวเทียมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ที่มาแรงไม่เบาค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดีไซน์นะคะ หลายๆเรื่องราวที่เขามาบอกเล่าในช่องนี้ลำดับที่ หกสิบห้า ค่ะ ชื่อช่องเต็มๆก็คือ at Design Channel นะคะ ช่องนี้มีความสนใจหลายเรื่องราวมากเลย แต่ในเบรกแรกนี้นะคะ นิกจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังมุมมองนะคะ วิสัยทัศน์ของผู้บริหารในการที่จะผลิตช่องคุณภาพเพื่อคนไทยจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
สำหรับแนวคิดของการจัดทำช่อง At Design Channel หรือสถานีดีไซน์ที่เราเรียกกันง่ายๆนะครับ เริ่มต้นมาจากบริษัท ที ที เอฟ International ทำธุรกิจทางด้านงานแสดงสินค้า ทางด้านสื่อสิ่งพิมพ์ พวกหนังสือนิตยสาร ทางด้านเว็บไซต์นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าสื่อที่เข้าถึงประชาชนจำนวนมาก อีกสื่อหนึ่งก็คือทีวี นะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าเราน่าจะนำเนื้อหาสาระ จากที่เราทำสื่ออื่นๆมาเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบรับรู้มากขึ้น
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของธุรกิจหลักของเราอย่างหนึ่งคือการจัดงานแสดงสินค้า
อืม
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยปีหนึ่งเราจะจัดครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับและผู้ชมก็ต้อง เดินทางไปดู
อืม
จะเป็นสามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันก็ตาม
ค่ะ
นะครับ แต่ผู้ชมทั่วประเทศ นะฮะ กว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโอกาส
อืม
เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะนำเนื้อหาสาระที่เราจัดในงานแสดงสินค้าต่างๆมาเผยแพร่ไปยังผู้ชม
อืม
เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นนำความรู้เหล่านั้นนำแง่คิดเหล่านั้นไปส่งส่งไปให้ผู้ชมถึงบ้านครับ
เมื่อการออกแบบไม่ง่ายอย่างที่คิด การก่อสร้างไม่เป็นอย่างที่ต้องการ การประหยัดพลังงานเป็นเรื่องยุ่งยาก ไขปัญหาเหล่านี้ได้ในงาน BuildTech ConExpo และ Energy Saving หนึ่ง สอง three in one รวมไว้ในงานเดียว ห้าถึงแปด เมษายนนี้ ไบเทคกรุงเทพ เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส
ธุรกิจของเราผมขอเรียนกว้างๆอย่างนี้นะครับว่า จำง่ายๆว่าสี่คูณสี่ นะครับเรามีสี่ สื่อสี่ประเภท นะครับอันที่หนึ่งงานแสดงสินค้าอันที่สองหนังสืออันที่สามเว็บไซต์อันที่สี่คือทีวี แล้วก็ธุรกิจที่เราเกี่ยวข้องก็มีสี่ประเภท คือหนึ่งทางด้านก่อสร้าง สองทางด้านรถเพื่อการพาณิชย์ สามทางด้านพลังงาน แล้วก็สี่ทางด้านกีฬากอล์ฟเพราะฉะนั้น สื่อสี่ประเภทแล้วลักษณะของธุรกิจอุตสาหกรรมสี่ประเภท นะครับนี่คือสิ่งที่ที่ เราให้บริการเราให้ความรู้ให้ข้อมูลกับผู้ประกอบการให้ข้อมูลกับผู้บริโภคครับ สำหรับ @Design Channel นะครับ ก่อนที่จะมาเป็น @Design Channel แล้วก็ศึกษาดูว่าทีวีในโลกนี้นำเสนอเนื้อหาสาระในแนวไหนบ้าง
อืม
แล้วก็ไล่ๆมาถึงทีวีในเมืองไทยไล่มาถึงทีวีดาวเทียม รวมไปถึงเคเบิลทีวีทั้งหลาย
ค่ะ
ดูว่า มีการนำเสนอเนื้อหาแนวแนวไหนอย่างไรบ้างมีช่องว่างตรงไหนที่เราสามารถ โผล่ออกมาได้บ้าง เพราะถ้าทำซ้ำๆกับคนอื่นก็คงคงไม่เหมาะนะฮะจนกระทั่งค้นพบว่า อาจจะโชคดีหรืออย่างไรไม่ทราบนะครับ ที่เราคิดค้นพบว่าแนวดีไซน์ ยังไม่มีใครทำ แล้วก็ตรงกับธุรกิจหลักของเราอย่างหนึ่งทางด้าน การก่อสร้าง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเน้นเรื่องการดีไซน์ เพราะฉะนั้นเราจึงจับประเด็นเอาเรื่องดีไซน์หรือเรื่องการออกแบบมาเป็นแนวทางหลักในการผลิตช่องนี้นะฮะ
อืม อืม
เพราะเราเชื่อมั่นว่า จากหลักการของดีไซน์ดีไซน์ก็คือการเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งต่างๆนะครับ ถ้าเรามีผ้าสีพื้นๆไม่มีดีไซน์ดอกดวงลวดลายเข้าไป มันอาจจะขายได้ราคาหนึ่ง แต่ถ้าเราใส่ดีไซน์เข้าไป เราก็ขายได้อีกราคาหนึ่ง มันเป็นการเพิ่มมูลค่า เพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าถ้าเราสามารถ ให้ความรู้ นะฮะทั้งทางด้านวิชาการหรือทางด้านเอ่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องให้ผู้สนใจผู้ที่อยู่ในวงการได้ทราบอย่างแพร่หลาย ก็จะทำให้ผู้ชมสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ นะครับนำไปคิดต่อได้ว่า แล้วจะไปเพิ่มมูลค่าให้กับ ธุรกิจอุตสาหกรรมหรือบริการของตัวเองยังไง สิ่งที่ที่เราเราตั้งใจที่จะนำเสนอใน At Design Channel นะครับ เรามี หลักการอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่งคือการ ปรับเอางานแสดงสินค้า ซึ่งเป็นการมีการให้ข้อมูลข่าวสารทางด้านผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
ค่ะ
นะความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ นะเทคโนโลยีใหม่ๆนั่นข้อหนึ่งมานำเสนอทางทีวี
ค่ะ
อันที่สองก็คือการนำเสนอของเรา ก็ต้องยอมรับว่า ผู้ชม นะฮะในประเทศไทย ไม่ไม่ต้องการดูทีวีแบบเอาจริงเอาจังหรือซีเรียส
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องผสมผสานระหว่างสาระและบันเทิง
อืม
คือการนำสาระมา แปล มาปรับปรุง มาทำให้มันสนุก
ค่ะ
นะครับ และส่วนที่สามก็คือจากชื่อช่องของเรา At Design Channel เราก็จะ นำเสนอเนื้อหาสาระต่างๆที่มีต้นคิดมาจากการออกแบบหรือเกี่ยวข้องกับการออกแบบ
อืม
ไม่ว่าการออกแบบนั้นจะเป็นอะไร
อืม
ตั้งแต่ออกแบบตึกออกแบบอาคาร
ค่ะ อืม
ออกแบบเก้าอี้ออกแบบเสื้อผ้าออกแบบทรงผมออกแบบรองเท้า
โอ้โฮ
รวมไปถึงออกแบบชีวิต
ตอนนี้เนี่ยเราออกอากาศในระบบ C band และอนาคตจะมีระบบ เค ยู band ด้วยไหมคะ
ครับจะมีแน่นอนครับเราจะต้องเผยแพร่ออกไปให้มากที่สุดทุกช่องทาง
อืม
ทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรเรานำเสนอหมดครับ
ค่ะ รายได้นะคะในการที่เราจะมาหล่อเลี้ยงช่อง เพราะว่าหลายๆช่องเนี่ยเป็นกังวลมากกับเรื่องนี้ At Design มองยังไงคะ
ครับเราก็ห่วงตัวเองเหมือนกันครับเพราะว่ารายการของเราเนี่ยเราก็ยอมรับว่าคงไม่ใช่ top hit เหมือนรายการบันเทิง
ค่ะ
นะฮะเรตติ้งเราไม่มีทางที่จะไปสู้ช่องที่มีรายการเกี่ยวกับความสนุกสนานและความบันเทิงนะฮะแต่เราก็คิดว่าถ้าเราไม่ใช้มากนะฮะเราก็น่าจะพออยู่ได้
รายการ Student Clip รายการที่นำเสนอผลงานการออกแบบของนักเรียนนักศึกษาทุกสาขาวิชา ในรูปแบบของคลิปวิดีโอ ติดตามชมผลงานของพวกเขาได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง At Design Channel
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone.
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับอีกหนึ่งมุมมองของผู้บริหารนะคะที่เขามองว่าช่องนี้เนี่ยให้สาระเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องของการดีไซน์การออกแบบ ซึ่งต้องบอกว่าช่องนี้เนี่ยน้องใหม่ซึ่งแตกต่างจากช่องอื่นจริงๆค่ะเพราะเท่าที่เราดูมาร้อยกว่าช่องใน Satellite ที วี นะคะยังไม่มีช่องลักษณะนี้เลยแต่การที่เขาออกมาพูดในลักษณะนี้ก็แปลว่าเป็นการยืนยันค่ะว่าเขาจะนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการออกแบบให้คุณผู้ชมคนไทยได้รับทราบกันเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าในช่องนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เขาผลิตรายการเนี่ยมีรายการอะไรบ้างที่น่าสนใจพักสักครู่เดียวค่ะ